สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Zabb ชวนชิมกับผมแล้วอ่อนน้อยนะฮะ
บีพิรดาค่ะ
ใช่แล้ววันนี้พวกเราจะพาอ่าคุณผู้ชมนะครับมาชิมสเต็กที่อร่อยที่สุดนะครับผมนะฮะเราจะบอกว่าคนก็เยอะแล้วก็อร่อยก็อร่อยนะครับผม
ค่ะ ราคาก็เป็นกันเองพิเศษแบบว่าไม่แพงเลยนะคะ
ใช่แล้ว
อยู่แถวปากซอยจรัญสนิทวงศ์ สี่สิบแปด
ครับผม
ใครที่เดินทางผ่านอยากจะทานอาหารฝรั่ง
ครับ
เฟรนช์ฟรายสเต็กนี่เรามาแบบในช่วงของ
Zabb ชวนชิม
ค่ะ
นะฮะรู้สึกว่า
จะมาดูกัน
รู้สึกว่าเป็นแบบอากาศเย็นๆแบบนี้หิวแล้ว
ค่ะ หิวแล้วไม่รอช้า
<laughs> ใช่แล้ว ไม่รอช้ากันพวกเราบุกไปเลยครับผม
ไปกันเลยค่ะ ค่ะ มาถึงแล้วในช่วงนี้นะคะสำหรับสเต็กสาขาแถวจรัญสนิทวงศ์
ครับผม
สี่สิบแปด ของเรานะคะ
ครับผม
เออในช่วงของเรามาดูว่าสิ่งที่เราจะมาดูกันก็คือว่าอุปกรณ์แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆเนื้อ
ใช่แล้ว ในส่วนของการทำด้วย
ไข่ค่ะว่ามีอะไรบ้างที่เด็ดๆเป็นพิเศษเลยนะคะ นี่เองนะคะ เรามาชมกันว่าเนื้อแต่ละเนื้อนี้คัดสรรแบบพิเศษเลย แล้วก็ที่สำคัญด้วยหมักหมักแบบพิเศษอร่อยแน่นอนเลย
ครับผม หมักอย่างดีด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำออกมาให้เราได้ทานกันแล้วก็อร่อยกันด้วยนะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ ไข่ก็คัดเป็นพิเศษเลยนะคะ ทานเข้าไปแล้วสารอาหารครบถ้วนแน่นอนเลย ใครที่แบบว่าอยากจะทานอาหารฝรั่งหรือว่าสะดวกก็ลองแวะมาทานดูติดใจแน่นอนเลยไม่แพงค่ะสำหรับราคาของเราก็พิเศษพิเศษ
ครับผม
ใครที่ไม่มีโอกาสได้เข้าห้างเดินห้างอะไร หลายคนที่ทานแล้วก็อยากจะทราบว่าพิเศษตรงไหนเรามาดูดีกว่าว่าคนที่รับประทานกันจะเป็นวัยไหนบ้าง แล้วก็ชอบทานเพราะอะไร
สเต๊กหมูอะค่ะ เฟรนช์ฟรายอะค่ะ
มาบ่อยค่ะ มาประจำเลยค่ะ ชอบสเต็กค่ะ สเต็กไก่ค่ะ คือเนื้อมันนุ่มค่ะ แล้วซอสก็อร่อยด้วยค่ะ
ชอบนักเก็ตค่ะ น้ำจิ้มอร่อยดี เป็น pork chop ค่ะ จะชอบกิน pork chop
คุณอะไรคะ
ช็อปค่ะ
ค่ะ คุณชอบแล้วก็
คุณนุ้ยค่ะชื่อนุ้ยค่ะ
คุณนุ้ยนะคะ มาทานสเต็กนานหรือยัง มาบ่อยแค่ไหน
ก็บ่อยอะค่ะ
บ่อยนะคะ แล้วก็รสชาติเป็นยังไงบ้างทำให้เราถึงได้มาทานบ่อยขนาดนี้
ก็โอเคนะคะราคาก็ไม่แพงมาก
ค่ะ ไม่แพงเนาะ ปกติจะชอบชอบอะไรเป็นพิเศษในสเต็กของเราชอบสั่งสั่งอะไรเป็นพิเศษเลย
สเต็กหมูชอบสเต็กหมูมากกว่า
สเต็กหมูนะคะ ถ้าแบบว่าจะมาทานแต่ละทีไม่สั่งไม่ได้เลยเนาะ
ใช่
แล้วก็ต้องกินกับอะไรที่แบบอร่อยสุดยอดเลย
ก็สลัดผัก
สลัดผักนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่หล่อนคะวันนี้
ครับผมก็รู้สึกว่าอร่อยกันนะครับผมนะฮะก็ยังไงก็ขอบคุณกันด้วยกันแล้วกันนะครับนะฮะเอาละครับผมนะฮะวันนี้ก็คงจะต้องนะฮะจากลากันไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับเดี๋ยววันหลังเราจะพาคุณผู้ชมไป
ใช่แล้ว ติดตามดูว่าจะไปทานที่ไหนกันไปชิมที่ไหนกัน
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปชิมของอร่อยๆกันอีกนะครับสำหรับช่วงนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดี